ป้าวัย ห้าสิบห้า กินถั่วลิสงวันละหนึ่งกำมือผ่านไปครึ่งปีผลตรวจสุขภาพทำหมอเซอร์ไพรส์ป้าวัย ห้าสิบห้า กินถั่วลิสงวันละหนึ่งกำมือผ่านไปครึ่งปีผลตรวจสุขภาพทำหมอเซอร์ไพรส์คุณหวังมินอายุ ห้าสิบห้า ปีจากจีนเธอเป็นแม่บ้านที่นอกจากดูแลสมาชิกในครอบครัวแล้วคุณหวังยังใส่ใจสุขภาพของตัวเองมากเธอค้นคว้าข้อมูลทางออนไลน์ และพบว่าการกินถั่วลิสงดีต่อสุขภาพดังนั้นเธอจึงเริ่มนิสัยการกินถั่วลิสงหนึ่งกำมือทุกวันคุณหวังรักษานิสัยนี้อย่างต่อเนื่องเป็นเวลาครึ่งปีเมื่อไม่นานมานี้คุณหวังไปตรวจสุขภาพประจำผลการตรวจทำให้แพทย์ประหลาดใจความดันโลหิต และระดับไขมันในเลือดของคุณหวังอยู่ในเกณฑ์ปกติแพทย์ประเมินว่าสภาพร่างกายของคุณหวังดีกว่าคนในวัยเดียวกันมากเมื่อแพทย์สอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับนิสัยการกินและการใช้ชีวิตของคุณหวังก็พบว่าเธอกินถั่วลิสงหนึ่งกำมือทุกวันแพทย์เผยประโยชน์ของถั่วลิสง ตามที่แพทย์กล่าวถั่วลิสงเป็นอาหารยอดนิยมมักใช้เป็นของว่างถั่วลิสงอุดมไปด้วยโปรตีนไขมันเส้นใยอาหารและวิตามิน และแร่ธาตุมากมายสารอาหารเหล่านี้ไม่เพียงแต่ให้พลังงานที่จำเป็นแก่ร่างกายแต่ยังช่วยรักษาการทำงานของอวัยวะต่างๆอีกด้วยโปรตีนคุณภาพสูงในถั่วลิสงจำเป็นสำหรับการสร้างและซ่อมแซมมวลกล้ามเนื้อ และการสร้างเซลล์ใหม่ในขณะเดียวกันไขมันดีในถั่วลิสงช่วยป้องกันความแก่ชราของผิวหนัง การกินถั่วลิสงเป็นประจำยังส่งผลดีต่อระบบประสาท และสุขภาพสมองอีกด้วยถั่วลิสงให้วิตามิน บี สาม และไนอาซินซึ่งเป็นสารอาหารที่ช่วยพัฒนาการทำงานของสมองและเสริมความจำโดยเฉพาะในผู้สูงอายุแพทย์กล่าวเพิ่มเติมว่าการกินถั่วลิสงยังช่วยรักษาระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่ถั่วลิสงให้แร่ธาตุแมงกานีสแก่ร่างกาย ซึ่งมีบทบาทในกระบวนการเผาผลาญไขมันและคาร์โบไฮเดรตช่วยดูดซึมแคลเซียมรักษาระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่และป้องกันโรคเบาหวาน นอกจากนี้ถั่วลิสงยังอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระเช่นกรดโอเลอิกสารเรสเวอราทรอลและไขมันไม่อิ่มตัวซึ่งมีคุณสมบัติต้านการอักเสบช่วยปรับปรุงการไหลเวียนโลหิตและป้องกันโรคหัวใจและหลอดเลือดข้อควรระวังในการบริโภคถั่วลิสง แม้ว่าการกินถั่วลิสงเป็นประจำจะมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากมาย แต่แพทย์แนะนำว่าควรระวังบางข้อเพื่อความปลอดภัยของสุขภาพอย่ากินถั่วลิสงมากเกินไปควรกินถั่วลิสงเพียงหนึ่งกำมือเล็กๆต่อวันแต่ไม่ควรกินมากเกินไปเพราะอาจทำให้ได้รับแคลอรี่เกินและนำไปสู่การเพิ่มน้ำหนักอย่ากินถั่วลิสงที่มีเชื้อราถั่วลิสงที่มีเชื้อรามีสารพิษอะฟลาทอกซินซึ่งอาจทำให้เกิดอาหารเป็นพิษ และเพิ่มความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งตับผู้ที่แพ้ถั่วลิสงไม่ควรกินผู้ที่แพ้ถั่วลิสงควรหลีกเลี่ยงเพราะอาจทำให้เกิดอาการเช่นอาเจียนท้องเสียปวดท้องหายใจลำบากเป็นต้น เรื่องที่สอง ชนเผ่าอายุยืนที่สุดในโลกประวัติศาสตร์ เก้าร้อย ปีไม่มีคนป่วยมะเร็งเฉลยเคล็ดลับสี่ข้อ ชนเผ่าอายุยืนที่สุดในโลกประวัติศาสตร์ เก้าร้อย ปีไม่มีใครเป็นมะเร็งนักวิจัยเฉลยเคล็ดลับ สี่ ข้อทำให้มีสุขภาพแข็งแรง หุบเขาฮันซา ฮันซือเป็นหุบเขาที่อยู่โดดเดี่ยวบนความสูงเกือบ สองพันห้าร้อย เมตรเหนือระดับน้ำทะเลตั้งอยู่ทางตอนเหนือของปากีสถานเป็นที่ตั้งของชุมชนฮันซา หรือที่รู้จักกันในชื่อชนเผ่าบูรุโช บูรุโช ซึ่งเป็นชนเผ่าที่มีอายุขัยยืนยาวที่สุดในโลก สิ่งที่น่าทึ่งที่สุดเกี่ยวกับชาวฮันซาคือพวกเขามีอายุขัยเฉลี่ยที่สูงสุขภาพดี และยังคงมีจิตใจแจ่มใสแม้ในวัยชราบางคนที่นี่มีอายุถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีได้อย่างไม่ยากเย็น จากรายงานของ Australian Associated Press ระบุว่าตลอดประวัติศาสตร์กว่า เก้าร้อย ปีไม่มีใครในชนเผ่านี้เป็นมะเร็ง และแทบจะไม่เจ็บป่วยนั่นคือเหตุผลที่ผู้เชี่ยวชาญได้ทุ่มเทเวลาในการวิจัย เพื่อค้นหากุญแจสู่ความยืนยาวของชนเผ่านี้ ผลลัพธ์ที่ได้แสดงให้เห็นว่าเคล็ดลับที่ช่วยให้พวกเขามีชีวิตยืนยาวขึ้นอยู่กับสี่สิ่งต่อไปนี้ หนึ่ง อาหารเพื่อสุขภาพส่วนใหญ่แล้ว ชาวฮันซาจะเป็นมังสวิรัติอาหารของพวกเขาประกอบด้วยผลไม้ และผักสดเช่นมันฝรั่งแครอทผักดิบหัวไชเท้าฟักทองแอปเปิลลูกพีชและแอปริคอตรวมถึงถั่วต่างๆเช่นวอลนัทอลมอานอน้ำมันที่จำเป็น และโปรตีนจากสัตว์ที่สำคัญได้แก่นมโยเกิร์ตชีสนอกจากนี้ยังมีธัญพืชข้าวบาเลข้าวฟ่างข้าวสาลีและแป้งบักวีตทั้งหมดนี้ปลูกโดยไม่ใช้ปุ๋ยเคมีจึงปลอดภัยต่อสุขภาพมาก พวกเขาไม่ค่อยกินเนื้อสัตว์และไม่บริโภคอาหารแปรรูปเนื้อสัตว์จะเก็บไว้สำหรับโอกาสพิเศษเช่นงานแต่งงานหรืองานเทศกาลเมื่อทุกคนจะได้รับเนื้อชิ้นเล็กๆที่ปรุงสุกอย่างดีอาหารทุกมื้อจะทำสดใหม่ที่บ้านในแต่ละวัน การจำกัดการบริโภคเนื้อสัตว์และหลีกเลี่ยงอาหารแปรรูปถือเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยให้ชาวฮันซามีอายุยืนกว่าคนในภูมิภาคอื่นๆนอกจากนี้ยังมีการวิจัยเบื้องต้นพบว่าการเป็นมังสวิรัติชั่วคราวอาจช่วยฟื้นฟูระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายช่วยต่อต้านการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็ง นั่นอาจเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมตลอดกว่า เก้าร้อย ปีที่ผ่านมาไม่มีใครในชนเผ่านี้เป็นมะเร็งชนเผ่านี้ยังถือเป็นหนึ่งในชนเผ่าที่มีสุขภาพดีที่สุดและอายุยืนที่สุดในโลก สอง กินแอปริคอตเป็นประจำแอปริคอตเป็นอาหารที่คุ้นเคยมากสำหรับชาวฮันซาพวกเขามักดื่มน้ำแอปริคอตแห้งเป็นระยะเวลา สองถึงสี่ เดือนต่อปีซึ่งเป็นประเพณีที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษของพวกเขาและสิ่งนี้ช่วยให้พวกเขามีสุขภาพดีป้องกันโรคต่างๆโดยเฉพาะโรคมะเร็งงานวิจัยแสดงให้เห็นว่าแอปริคอตมีวิตามิน บี สิบเจ็ด หรือที่เรียกว่าอะมิกดาลิน เอมิกดาลิน ซึ่งเป็นสารที่มีคุณสมบัติในการต้านมะเร็งอย่างมีประสิทธิภาพ สาม ออกกำลังกายทุกวันชาวฮันซามีสุขภาพแข็งแรงและกระฉับกระเฉงแม้ในวัยชราพวกเขาใช้เวลาหลายชั่วโมงเดินเขาตามเส้นทางภูเขาที่สูงชันทุกวันนอกจากนี้การเลี้ยงวัวและแก่การเก็บฟืนหรือการทำงานบ้านก็ช่วยให้พวกเขาเคลื่อนในไหวร่างกาย และได้สัมผัสกับแสงแดดมากขึ้นพวกเขายังขี่จักรยานเล่นสเก็ต และเล่นกีฬาหลายประเภททุกวันซึ่งกิจกรรมเหล่านี้ช่วยให้พวกเขามีสุขภาพแข็งแรง สี่ ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขชาวฮันซามักดูอ่อนกว่าวัยมากกว่าที่เป็นจริงเนื่องจากชีวิตของพวกเขาไม่เต็มไปด้วยความเครียดหรือแรงกดดันพวกเขามักจะร่าเริงมีความสุข และมีกิจกรรมที่ช่วยสร้างความสามัคคีในชุมชนมีงานวิจัยหลายชิ้นสรุปว่าการมีจิตใจที่มองโลกในแง่ดีและร่าเริงสามารถช่วยให้คนมีอายุยืนยาวขึ้นและต่อสู้กับโรคภัยได้อย่างมีประสิทธิภาพ เรื่องที่สาม มะเร็งกล้ามเนื้อหัวใจพรากชีวิตอ๋อม อรรคพันธ์หมอเผยในไทยพบ ห้าถึงเจ็ด คนต่อปี มะเร็งกล้ามเนื้อหัวใจพรากชีวิตอ๋อม อรรคพันธ์หมอเผยในไทยพบ ห้าถึงเจ็ด คนต่อปีพบได้น้อยมากในประชากรทั่วโลกจากกรณีของอ๋อม อรรคพันธ์ ณมาศพระเอกชื่อดังซึ่งป่วยด้วยโรคมะเร็งกล้ามเนื้อหัวใจ และเข้ารับการรักษามาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อนอาการทรุด และเสียชีวิตลงด้วยอายุเพียง สามสิบเก้า ปีสร้างความโศกเศร้าให้กับครอบครัวเพื่อนในวงการรวมถึงแฟนคลับเป็นอย่างมากแพทย์หญิงอัมพรเบญจพลพิทักษ์อธิบดีกรมการแพทย์ก็ได้ออกมาแสดงความเสียใจอย่างยิ่งสำหรับการสูญเสียในครั้งนี้พร้อมกับเผยด้วยว่าจากสถิติทั่วโลกรวมถึงประเทศไทยมะเร็งกล้ามเนื้อหัวใจเป็นโรคที่พบได้น้อยมากแต่มีโอกาสพบได้ในทุกเพศทุกวัยมีอัตราการเกิดโรคอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง ต่อประชากร หนึ่งล้านคน สำหรับประเทศไทยมีผู้ป่วยรายใหม่อยู่ที่ ห้าถึงเจ็ด คนต่อปีมะเร็งหัวใจส่วนใหญ่เกิดจากเซลล์ผนังหลอดเลือด แอนจิโอซาร์โคม ส่วนที่เกิดจากกล้ามเนื้อหัวใจเรียกว่า แรบโดไมโอซาร์โคม ซึ่งปัจจุบันยังไม่ทราบสาเหตุของการเกิดโรคที่แน่ชัดอย่างไรก็ตามมีข้อมูลแสดงความเชื่อมโยงว่าอาจสัมพันธ์กับการถ่ายทอดทางพันธุกรรม อาการของโรคโดยทั่วไปมักจะไม่มีอาการเฉพาะแต่อาจมีลักษณะอาการเช่นเดียวกับอาการของโรคหัวใจร่วมกับอาการของโรคมะเร็ง โดยเป็นอาการเรื้อรังโดยไม่ทราบสาเหตุเช่นเหนื่อยง่ายอ่อนเพลียหัวใจเต้นเร็วหัวใจเต้นช้าหัวใจเต้นผิดจังหวะรวมถึงกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดไอมีเสมหะหมักเป็นเสมหะสีขาวบวมรอบตาขาและเท้าบวมเป็นต้นขณะที่เรืออากาศเอกนายแพทย์สมชายธนสิทธิชัยผู้อำนวยการสถาบันมะเร็งแห่งชาติเผยว่าโดยทั่วไปการตรวจวินิจฉัยโรคมักเจอในระยะที่โรคลุกลามไปมากแล้วทำให้การรักษาได้ผลไม่ดีเท่าที่ควร เมื่อผู้ป่วยมาพบแพทย์แพทย์จะเริ่มทำการซักประวัติอาการของผู้ป่วยตรวจฟังเสียงเต้นของหัวใจตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจตรวจเอ็กโคหัวใจตรวจภาพหัวใจด้วยเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ ซี ที หรือ เอ็ม อาร์ ไอ เอ็ม อาร์ ไอ ตลอดจนการตัดชิ้นเนื้อเพื่อการตรวจทางพยาธิวิทยาเพื่อการวินิจฉัยได้อย่างถูกต้อง ในด้านการรักษามะเร็งกล้ามเนื้อหัวใจพบว่ามักไม่ค่อยตอบสนองต่อการฉายแสง และการให้ยาเคมีบำบัดแพทย์ จึงต้องใช้วิธีการรักษาด้วยการผ่าตัดเพื่อเอาก้อนมะเร็งออกด้วยการผ่าตัดเปิดหัวใจโดยตรง นอกจากนี้การพยากรณ์โรคมักจะไม่ค่อยดี โดยผลการรักษาจะขึ้นอยู่กับชนิดของเซลล์มะเร็งการลุกลามของโรคการผ่าตัดก้อนมะเร็งออกได้หมดตลอดจนการตอบสนองของเซลล์มะเร็งต่อยาเคมีบำบัดเป็นต้น จากข้อมูลข้างต้นจะเห็นได้ว่ามะเร็งกล้ามเนื้อหัวใจพบได้น้อยมากในประชากรทั่วโลก และยังไม่ทราบสาเหตุการเกิดโรคที่แน่ชัดส่งผลให้ไม่มีข้อมูลด้านการป้องกัน และการตรวจคัดกรองโรค จบแล้วจ้า สวัสดีค่ะ